สวัสดีครับพบกับเกม Ragnarok Labyrinth NFT นะครับ เกมนี้เนี่ยเป็นแนว Idle RPG นะครับรองรับบน Android แล้วก็ iOS รวมถึงเล่นบน PC ผ่าน Emulator นะครับ เกมนี้เนี่ยก็พัฒนาโดย Gravity เองนะครับ เชื่อมบล็อกเชนของทาง Onbuff นะครับ ก็สามารถเปลี่ยนไอเทมเป็น NFT ได้หรือ Cash out มาเป็นโทเค็นเพื่อขายบน Exchange ได้นะครับ แต่ต้องบอกว่าถ้าเล่นหวังรวยเนี่ยอาจจะยากหน่อยนะครับ เพราะว่าขั้นตอนต่างๆเนี่ยก็ค่อนข้างยุ่งยากและณวันนี้ยังไม่ได้เปิดทุกระบบด้วยนะครับ ก็ยังมี รออัปเดตอยู่พอสมควรเลย โอเค เดี๋ยวผมมาพาดูเรื่องของระบบต่างๆในเกม แล้วก็การเล่นโดยเบื้องต้นนะครับ ซึ่ง เมนูต่างๆ ก็จะอยู่ในโหมดหลักอย่างที่เห็นนะครับ เกมนี้เนี่ยสามารถเปลี่ยนถึง 5 คลาสด้วยกันนะครับ แต่อาชีพต่างๆ ก็จะอ้างอิงกับ Ragnarok Classic นะครับ ก็มีนักธนูนักเวทอะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็มี Library นะครับที่เป็น Line List ของอาวุธชุดเกราะต่างๆนะครับ ถ้าสะสมครบจำนวนก็มันจะมีโบนัสให้นะครับ เหมือนสะสมสมุดนะครับในบางเวอร์ชันนะ ตัวนี้เนี่ยก็มีโหมดต่างๆครับ มี Space Infinite มี Dungeon ต่างๆ ตัวนี้เป็น Private Dungeon นะครับที่คุณสามารถเล่นได้ฟรีหรือ เติมแต้มเข้าไปเล่นหลาย ๆ รอบได้นะครับ แล้วก็มีเรื่องของตัว Brawl นะครับ เหมือนจะเป็นดันหมู่นะครับอันนี้ แล้วก็มีระบบกิลนะครับ มีระบบ PVP ต่างๆ ก็จะเหมือนกับบน Ragnarok หรือเกม MMORPG ทั่วไปนะครับ แต่ระบบจะไม่ซับซ้อนเท่านะ ที่น่าสนใจคือเวอร์ชันนี้มีระบบ craft item นะครับ ทั้งเปิดกล่องทั้งยาทั้ง อาวุธชุดเกราะต่างๆนะครับ ซึ่งไอเทมที่เอามา craft เนี่ยก็ drop จากพวกแผนที่ลงดัน หรือส่งแมวเข้าไปเก็บของในแผนที่ต่างๆนะครับ ก็ทำไม่ยากครับภาพรวมนะครับ ก็เหมาะกับสายฟรีหรือสาย เติมนิดๆหน่อยๆนะครับ ก็สามารถ craft ไอเทมระดับสูงได้ นอกจากนี้เนี่ยตัวนี้ก็ยังสามารถย่อยไอเทมเพื่อได้ Stardust นะครับตัว Stardust เนี่ยก็เอาไว้ craft ไอเทมเช่นเดียวกันนะครับ ก็พวกนี้จะ drop จากใน map หมดเลยนะครับ ไม่ได้ซับซ้อนอะไรมาก แล้วก็มีโหมด Labyrinth Island นะครับ ตัวนี้จะเป็นโหมดที่เอาไว้วิ่งเก็บเหรียญแล้วก็สู้กับบอสนะครับ เพื่อได้การ์ดมา ซึ่งการ์ดตัวนี้เนี่ยจะ drop จากพวกโหมดต่างๆนะครับ ไม่ได้ drop จาก monster โดยตรง สังเกตมุมซ้ายล่างนะครับ จะเป็นระบบคล้ายปาร์ตี้ที่สามารถ Recruit ผู้เล่นอื่นๆเข้ามาช่วยเก็บเลเวลเราใน map ได้นะครับ เช่นเดียวกับตัวเราเองเนี่ย ถ้าเราไม่ได้เล่นเนาะ ก็สามารถสมัครเข้าไปเป็นตัวแทนได้เช่นกันนะครับ เมื่อเราล็อกอินกลับมาเราก็จะได้ส่วนแบ่งประสบการณ์ได้ไอเทมได้เซนีต่างๆนะ ด้านบอส MVP ของเวอร์ชันนี้จะต่างจากเวอร์ชันอื่นๆนะครับ โดย มันจะเกิดทุกประมาณ 3 นาทีนะครับใน map ฟาร์มปกติ หรือใช้หักไม้ผีเรียกมาก็ได้นะครับ เมื่อทำการกำจัดแล้วมันจะได้ไอเทมนะครับ ทั้งใบอัปเกรดการ์ดได้ทั้งเซนีได้ทั้งอีลูโอลิต่างๆนะครับ ก็ drop มาเรื่อยๆเลยนะครับ ตัวนี้ต้องเล่นมือนะ แล้วก็มีโหมด Duel นะครับ ตัวนี้จะเลือกอาชีพหรือเลือกBP Battle Point เพื่อทำการ PVP ได้นะครับ เมื่อทำการเก็บแบชครบ 8 อัน แล้วก็สามารถเคลมไอเทมประจำวันได้เลย ระบบอาวุธชุดเกราะเครื่องประดับนะครับ ก็จะคล้ายๆกับเกมอื่นเนาะตัวนี้จะใช้ e l u o l i ในการอัปเกรดนะครับ ใช้เยอะขึ้นทุก 10 ขั้นนะครับ แล้วก็ใช้เซนีเยอะเหมือนกัน ระบบการ์ดเช่นเดียวกันนะครับ สามารถใส่การ์ดได้สูงสุด 4 ใบนะครับ ซึ่งการ์ดก็จะมี stat ที่ต่างกันไปอีกนะครับ ตามดาวนะครับ แล้วก็การอัปเกรดที่ใช้ใบบวกจากบอสนั่นเอง ตัวนี้ก็จะมีระบบอื่นๆ อย่างพวก Transcendence นะครับ มี Element Enhance อะไรต่างๆ ตัวนี้จะเป็นพวก late game เนาะ เลเวลต้องสูงกว่านี้เยอะเลยนะครับ อันนี้ผมเวล 40 กว่านั่นเอง โอเค เดี๋ยวมาดูระบบเรื่องของการ cash out กันนะครับ ตัวนี้จะเป็นระบบของ Onbuff ที่เราต้องไปสมัคร ID นะครับ มันจะ generate ตัว wallet ขึ้นมาเนาะ ตัวนี้ก็สามารถ swap จากเหรียญนะครับ ที่เรียกว่า Labyrinth Point เนี่ย เป็น ข้อสังเกตคือตัวนี้อยู่บน chain Ethereum นะครับ ดังนั้นค่าธรรมเนียมในการทำธุรกรรมเนี่ยค่อนข้างสูงนะครับ แล้วก็เรื่องของ exchange rate ตอนนี้ก็ไม่ค่อยดีด้วย ดังนั้นเนี่ยยังอย่าไปคิดถึงเรื่องของการ cash out หรือหาเงินในตอนนี้นะครับบนเกมนี้เนาะก็รอดูในอนาคตนะครับว่าตัว exchange rate จะดีขึ้นขนาดไหนหรือมีระบบ marketplace หรือมีระบบค้าขายหรือระบบตั้งร้านอะไรต่างๆ ที่สามารถหารายได้หาเงินเข้ากระเป๋าเราได้มากขึ้นขนาดไหนนะครับ แต่ก็มี ตัว NFT Marketplace นะครับที่สามารถแบบถ้าคุณจะซื้อขาย ID ก็น่าจะสามารถเปลี่ยน ID ของคุณเป็น NFT แล้วก็มาประกาศขายได้นะครับสำหรับใครที่เล่นตัวเทพๆหรือขาย ID บ่อยๆเนี่ยก็น่าจะมีโอกาสนะครับในการทำเงิน เอาล่ะก็เป็นภาพรวมของเกม Ragnarok Labyrinth NFT นะครับจากทาง Gravity ที่ การเล่นต่างๆเนี่ยเรียกว่าค่อนข้างง่ายนะครับ จริงๆ สายฟรีเนี่ยสามารถเล่นได้นะครับ แต่ก็ต้องมีการฟาร์มของเยอะนิดนึงเพื่อทำการ craft หรือตีบอสบ่อยๆนะครับ ซึ่งบอสใน map มันก็เกิดได้เรื่อยๆอยู่แล้ว คือถ้าคุณขยันคุณก็ไม่ต้องเติมเยอะเนาะแต่ถ้าเติมมันก็เก่งเร็วขึ้นนะครับ อย่างไรก็ดีเรื่องของ การ cash out หรือการหาเงินนะครับจากการเล่นเนี่ยผมว่าตอนนี้ก็ยังไม่ค่อยเห็นผลมากนักนะครับ เพราะระบบ shop ก็ยังไม่เปิด ระบบการมิ้น NFT อะไรต่างๆ ก็ยังไม่เห็นตอนนี้นะครับ ตอนนี้ก็ทำการฟาร์ม เก็บเวลทำ quest ไปก่อนนะครับ ก็มีของแจกเรื่อยๆ โอเค สำหรับเกมนี้ก็ขอจบเท่านี้เนาะสวัสดีครับ